ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแชร์วิธีการนะคะเอ่อ study Chinese นะคะ step by step สำหรับแบบคนที่อาจจะยังไม่ได้เริ่มนะคะ หรือว่ายังไม่ได้เริ่มเลยแต่ว่าแบบมีความคิดว่าจะเริ่มเรียนนะคะ หรือว่าแบบสนใจว่าเออภาษาจีนนะคะ มันเรียนยากเรียนง่ายอะไรอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าเราจะไม่สอนนะคะ เราจะไม่มาสอนนะคะว่าแบบสอนแบบไม่ใช่เหล่าชื่อนะคะ เราไม่ใช่คุณครูนะคะ เราได้สรุปแบ่งออกเป็น ห้า ข้อนะคะ stage ในการเรียนภาษาจีนนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ข้อแรกของเรานะคะ การเรียนภาษาจีนนะคะ เขาจะมีเป็นเอ่ออย่างที่อย่างที่แบบหลายๆคนน่าจะเห็นว่าเออแบบตัวของ character ภาษาจีนทำไมมันแบบมันมันแบบมันเป็นแบบแบบนี้แบบนี้มันดูแบบมันดูอ่านยากจังเลยมันมันอ่านยังไงแบบภาษาจีนนะคะ เขาจะเป็นแบบ system ของเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวของ character นะคะ ตัวของ character ก็หมายความว่าเขาจะไม่มีเป็นพยัญชนะไม่มีสระนะคะ ไม่มีไม่มีการผสมคำไม่มี alphabet แบบนั้นนะคะ ซึ่งเพราะฉะนั้นตัวของ character คือแต่ละตัวมันจะมีความหมายของมันมีเสียงของมันด้วยตัวของมันเอง แล้วก็แบบคำคำหนึ่งก็มีความหมายหนึ่งเลย ก็คือจะไม่ใช่แบบการเอามาผสมกันอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนภาษาจีนก็คือเราจะต้องจำตัว character ให้ได้ว่ามันออกเสียงว่าอะไรแล้วก็มีความหมายว่าอะไร แค่นั้นเลยนะคะแค่นั้นเลยอืมแล้วเราก็แบบจะอ่านออกจะรู้ว่าแบบเออแบบนี้มันคืออะไรอืมประมาณนี้นะคะโอเคเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าพินอินพิงยินพินยินนะคะ ก็คือมันจะเป็นเอ่อตัว alphabet ภาษาอังกฤษเป็นตัวที่มีมีสระแล้วก็มีพยัญชนะ ก็คือมีเป็น consonant แล้วก็ vowel แล้วก็ที่เราสามารถเอามาผสมกันได้กลายเป็นคำเป็นพินยิน แล้วพอเราอ่านพินยินได้แล้วปุ๊บในพินยินตัวนั้นอ่ะก็จะบอกว่าคำไหนคำไหนอ่านว่าอะไรเออแล้วพอจำตัวพินยินได้แล้วท่องพินยินได้แล้วนะคะ step ที่สองก็คือเราจะต้องเอาพินยินนะคะมาผสมคำกัน เอาตัวของสระกับพยัญชนะมาผสมให้กลายเป็นคำให้อ่านออกเสียงได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้อ่านพินยินออกตัวของ textbook แรกๆ Chinese แบบเริ่มต้น Chinese เบื้องต้นนะคะเขาก็จะมีเป็นตัว character แล้วก็พินยินอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะต้องอ่านพินยินแล้วก็จำว่า character นั้นคืออะไร คือเราต้องอ่านพินยินที่อยู่ข้างล่างแล้วก็จำว่า character ข้างบนเออมันคือตัวอะไรนะคะแล้วก็พอจำพินยินได้แล้วท่องพินยินได้แล้วนะคะ step ที่สองก็คือการผสมคำนะคะ พอเราผสมคำได้แล้วปุ๊บมันก็เหมือนเราอ่านหนังสือออกเหมือนอ่านภาษาไทยออกเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษออกเราผสมสระกับพยัญชนะเป็น แล้วก็รู้ว่าออกเสียงออกมาเสียงออกมาว่าอะไรนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะ ก็คือเราจะต้องท่องคำศัพท์นะคะท่องคำศัพท์จำคำศัพท์ให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะโดยที่ส่วนตัวมีเอ่อ step นี้ก็คือสำคัญที่สุด แล้วก็มันเป็น step ที่ทำให้เราสามารถพูดภาษาจีนได้เลยนะคะ เพราะว่าภาษาจีนก็คือ base ภาษาจีนแบบเขาเรียกว่าอะไร grammar ในภาษาจีนกับภาษาไทยมันเหมือนกัน มันค่อนข้างจะคล้ายๆกันมากๆ เกือบจะเหมือนกันเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถ รู้คำศัพท์ภาษาจีน เราสามารถพูดภาษาจีนออกไปในในรูปประโยคที่เราพูดภาษาไทยได้เลย อืม คือมันจะไม่เหมือนแบบ exactly the same ขนาดนั้น แต่ว่า sense เราได้ เราแบบเราเข้าใจได้ มันเข้าใจง่าย มันมันจะไม่เหมือนภาษาอังกฤษที่จะต้องแบบ past present future แล้วก็อะไรอะ present perfect แล้วก็ continuous อะไรทำนองนี้ที่มันจะต้องแบบเข้าใจยากๆ แบบมันใช้อะไรยังไง แต่ว่าในภาษาจีนก็คือมันเข้าใจง่าย แล้วก็ถ้าเราจำคำศัพท์ได้ เรา ไม่คิดว่าแบบ ถ้าเราจำคำศัพท์ได้ เราพูดได้แน่นอนนะคะ ภาษาจีนคือแบบถ้าจำคำศัพท์ได้ก็คือพูดได้แน่นอนเลยนะคะ โดยที่วิธีการจำคำศัพท์ของเมย์ก็คือเอ่อถ้าเกิดว่าจาก textbook นะคะ เมย์จะอ่าน课文课文ก็คือจะเป็นแบบเป็นคล้ายๆบทสนทนา แนะนำแอปพลิเคชันอันนึงนะคะ ก็คือ Super Test นะคะ Super Test ตัวนี้นะคะ Super Test ตัวนี้ก็คือแบบดีมากนะคะ ดีมากเมย์ใช้ในการท่องศัพท์ตลอดเลยนะคะ อืมจะเป็น Super Test ตัวนี้นะคะ โอเค ต่อไปขั้นตอนที่สี่นะคะ ขั้นตอนที่สี่ เราก็เปลี่ยน environment ทั้งหมดของเราเป็นภาษาจีนนะคะ ก็ฟังเพลงก็ฟังเพลงจีน ดูซีรีส์ดูอะไรพวกนี้แบบงานอดิเรกเราก็แบบให้ให้มันเป็นภาษาจีนนะคะ อืมมันก็ช่วยเยอะมากนะคะแบบมันเข้าหูเราอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเมย์ก็ก็ฟังเพลงจีนปกติดูซีรีส์ดูหนังก็หันมาดูของจีนนะคะ แล้วก็พวกรายการจีนมันจะมีความแบบ en เรียกว่าอะไรอะ encourage มีความแบบ motivate อะไรทำนองนี้ เราก็จะได้ motivation ในการ มันก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราสามารถเอามาใช้ได้ในชีวิตจริงด้วยนะคะ พวกแบบพวกซีรงซีรีส์อะไรพวกนี้นะคะ อืม โอเค ก็เปลี่ยน environment ทุกอย่างให้เป็นภาษาจีนนะคะ ค่ะสำหรับข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายของเรานะคะ พอเราได้ทุกอย่างแล้วนะคะ แบบเราท่องศัพท์ได้แล้วแบบวิชาเต็มกำมือแล้วแบบ วิชาแบบเรามีเรามีพร้อมแล้วนะคะ เราก็ต้องลองใช้จริงนะคะ ลองใช้จริง ก็คือต้องแบบต้องลองคุยจริง ลองพูดพูดกับคนพูดกับคนจีน อาจจะไม่เป็น native แต่ว่าพูดกับ native ก็จะดีกว่านะคะ อืมก็ต้องลองหาเพื่อนจีนลองคุยกับคนจีนดูนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากมาที่จีนนะคะ ตอนนี้ Jiangsu University นะคะเขาเปิดรับเป็น Spring Semester นะคะ November ก็คือปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดรับอยู่นะคะ แล้วก็จะเปิดรับไปถึง หนึ่ง January สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ยังมีโอกาสในการสมัครอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจมาเรียนที่ที่ประเทศจีนนะคะ แล้วก็มาเรียนที่มหาวิทยาลัยเจียงซูนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาเรียนมหาลัยที่จีนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ